ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรม หลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภู กับพวกเราแก๊งลูกกรอกในทริปตะลอนออนทัวร์หนองบัวลำภูยูฮู ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาสักการะพ่อขุนประสม เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางก่อนที่เราจะเดินทางสู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ และตอนนี้ค่ะพวกเราพร้อมแล้ว ก็ออกเดินทางไปพร้อมกันกับพวกเราได้เลยค่ะ
แต่ก็ยังไม่เคยเสียดาย ยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกัน สักวันก็คงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉัน
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาดห้วยเดือนะครับ ไปครับ ไปซื้อครับมาแล้ว
ตอนนี้ค่ะพวกเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดหนองบัวลำภูแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก่อนที่จะไปเที่ยวก็ต้องเติมพลังกันก่อน เย้ สถานีแรกที่เราจะแวะก็คือ ตลาดห้วยเดือนะคะ พูดถึงเรื่องของกินก็ตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว ดังนั้นเราไปกันเลย
รอคอยใครสักคน และยังคงเชื่ออยู่อย่างนั้น ใจเธอก็รู้สึก อาจจะยังไม่ได้พบกัน แต่ว่ามันก็คงไม่นาน ยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใด
สำหรับตลาดห้วยเดื่อนะคะ ก็จะตั้งอยู่ริมถนนหนองบัวลำภูอุดรธานีค่ะ ถ้าเราเดินทางมาจากทางอุดรธานีนะคะ ตลาดก็จะอยู่ฝั่งขวามือของเราเลย ที่นี่นะคะก็จะมีของป่าของพื้นบ้าน แล้วก็อาหารมากมายให้เราเลือกซื้อนะคะ ใครนะคะที่ชอบบรรยากาศตลาดพื้นบ้าน รับรองค่ะ ต้องชอบที่นี่แน่นอน ลองมากันค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกเท่าโต้แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมอุปกรณ์สัมภาระ เพราะว่ากว่าจะไปถึงอาจจะเหนื่อย เราต้องเตรียมให้พร้อมนะพร้อมหรือยัง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ว่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่ว่าสภาพป่าตอนนี้ก็คือฝนเพิ่งตกเสร็จนะคะ ก็คือมันลื่นมากค่ะ เราก็เลยยังไม่เสี่ยงอันตรายขึ้นไปค่ะก็เลยบอกว่าจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะปรึกษาหารือกันก่อน มาดูสาวๆเล่นน้ำกันค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูฝนนะคะ น้ำจะเยอะมากค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะนะอ่าทางน้ำตกนะคะจะขึ้นไปอยู่อยู่ต้นน้ำนะคะ ที่จะไหลที่ไหลลงมาจากภูนะคะ น้ำตกก็อยู่ไม่ไกลจากที่จอดรถนะคะ ก็เดินมาแค่ประมาณร้อยเมตรก็ถึงนะคะ ก็คือจะมีบันไดลาดลงมาให้นะคะ ก็คือเขาจะเทคอนกรีตนะคะ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างแบบร่มรื่นค่ะ แล้วก็น่ามามากเพราะว่าน้ำก็เยอะค่ะ แล้วก็แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมากันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ก็สนุกดีครับน้ำเย็นมาก
น้ำตกเท่าโต้นะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยพันไม้มากมายนะคะ ประกอบกับโขดหินที่มีรูปร่างแปลกตาสวยงาม กับอากาศบริสุทธิ์สงบร่มรื่นนะคะ เหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงนะคะ ถือเป็นอีกจุดหมายหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ควรพลาดเลยทีเดียว เมื่อเราเดินทางมาถึงจังหวัดหนองบัวลำพูสำหรับการเดินทางนะคะ เราก็ใช้ถนนสายอุดรธานีหนองบัวลำพูเช่นกันค่ะ อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ มาจากทางอุดรธานีก็จะอยู่ฝั่งขวามือเช่นกัน ห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำพูเพียงแค่ สามกิโลเมตรเท่านั้น มาลองดูค่ะ ที่นี่รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ ว้ายหลังจากเล่นน้ำตกกันมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันที เราก็จะแวะไปหาอะไรกินกันก่อนที่จะไปเที่ยวสถานีต่อไปนะคะ หิวแล้วเราก็ไปกันเลย
วันนี้สั่งอะไรมากินบ้างครับ
วันนี้ก็จะมีไก่ย่างปลาเผานะคะส้มตำแล้วก็จะมีอ่าต้มปลาลาบปลานะคะ ที่เป็น เมนูเกี่ยวกับพวกอาหารอีสานนะคะ ตรงนี้จะเยอะนะคะ ก็แนะนำมาเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
คุณเจใส่ก่อนเพื่อนแล้วนะครับ
เขาบอกว่า ข้าวผัดจานละร้อยยี่สิบ
ที่ร้านนี้มีวิวด้วยนะครับผม ทานข้าวไปก็ชมวิวไปนะครับ ตอนนี้มีบรรยากาศฝนตกรินนิดๆนะครับ
ตาอะไร ตาอินตานาตาโน
ฝนตกรินนิดๆบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ฮะ ตาอินกับตานาฮะป้ามากินกัน
บรรยากาศที่ร้านนะครับ
ไปหรอ ก็ใกล้เคียงอ่ะไม่ค่อยบ่อย
วันนี้ฝนตกนะคะคนก็เลยค่อนข้างน้อยค่ะ
ๆไม่เรียนทางงูนะ
บรรยากาศดีนะครับ
เอาละข้าวปากว่าที่ไหน ดูดีอยู่นะ นิดหน่อย เอาละครับ ครับคุณมีโอกาสได้เจอกันอีกครับ
พอท้องอิ่มแล้วก็ต้องเดินทางต่อจ้า สถานีต่อไปที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือวนอุทยานภูพานน้อย
รถเป็นไรพี่
เอาเฮ้ยรถดับ
ลงมาลงมาลงมา
สิครับ เอาแค่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงภูพานน้อยแล้วนะคะ เราก็จะไป ติดต่อห้องพักนะคะ ว่าจะมีที่พักไหมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะของอ่าวนอุทยานภูพานน้อยแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราจะมาพักที่นี่ค่ะ เราจะสามารถพักได้แบบไหนมีห้องพักแบบไหนบ้างคะหรือว่า
มีแบบกางเต็นท์และเป็นศาลาพักค่ะ แบบกางเต็นท์และเป็นแบบ เป็นพักในสำนักงานก็ได้ค่ะ
จำกัดจำนวนไหมคะด้วย
ไอถ้ามาเป็นคณะก็เสียค่าบริการสถานที่สองพันห้า ถ้าเกิดมาเป็นคณะเป็นครอบครัวเช่าเต็นท์อย่างนี้ก็คิดหลังละห้าสิบบาท ถุงนอนที่นอนคิดชิ้นละห้าสิบบาท ค่ะ
ที่นี่ที่นี่มีบริการเต็นท์มีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีเต็นท์ให้บริการค่ะ มาเป็นแคมปิ้งเป็นครอบครัวอย่างนี้ค่ะ จะไม่ได้เสียค่าบริการสถานที่ คือมาเป็นคณะก็ได้เสียค่าค่ะ จะมี น้ำมีไฟมีเครื่องเสียงจะรองรับได้ค่ะ
ค่ะก็คือแบบประมาณว่าถ้ามาจัดค่ายมาจัดสังสรรค์อันนี้ก็มีสถานที่รองรับ
ค่ะ มีค่าสถานที่ด้วย
แล้วส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเขามากางเต็นท์กันเขาจะกางเต็นท์อยู่บริเวณไหน
บริเวณลานกลางเต็นท์ค่ะ ในศาลาใหญ่ของเราศาลาประชุม และก็ตามบริเวณหน้าผาได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
สถานที่เหมาะสมแบบไม่ใกล้หน้าผาจนเกินไปค่ะ
เวเวลาเปิดปิดล่ะคะ จะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิดเวลาเจ็ดโมงสามสิบนาทีปิดสี่ทุ่มค่ะ
อ๋อค่ะ แสดงว่าก็สามารถมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ดาวบนดินด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอบคุณค่ะ
สำหรับวนอุทยานภูพานน้อยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพาน สามารถมองเห็นตัวเมืองหนองบัวลำพูเบื้องล่างได้นะคะ มีสภาพร่มรื่น สวยงาม เป็นป่าเต็งรังค่ะ แล้วก็ป่าเบญจพรรณที่มีพืชสมุนไพรที่ขึ้นตามธรรมชาติมากมายนะคะ และก็มีจุดชมวิว ที่สามารถมองเห็นตัวเมืองหนองบัวลำพูได้ เป็นสถานที่ที่สวยงามค่ะ เหมาะแก่การไปกางเต็นท์พักแรม ชมพระอาทิตย์ขึ้นและก็พระอาทิตย์ตกที่ไม่ควรพลาดทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่อยากเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดหนองบัวลำภู และก็อยากจะมาพักแรมนะคะที่วนอุทยานภูพานน้อย ก็แวะไปดูที่พักที่หมู่บ้านภูพานทอง หรือไม่ก็พักที่วนอุทยานภูพานน้อยได้ค่ะ
ค่ะระหว่างทางนะคะก็จะมีป่าไม้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่มีทั้งป่าที่เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นป่าเบญจพรรณนะคะ สังเกตได้จากต้นไผ่นะคะ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายนะคะ เป็นสถานีสุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ แทนแทนแทน ที่ไหนคะ เดี๋ยวที่ไหนเอ่ย มาค่ะ
วนอุทยานบัวบานนะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะมากที่เราจะมาชมวิวเมืองหนองบัวลำภู และชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ อีกทั้งที่นี่นะคะก็เหมาะกับการมาพักผ่อน เพราะมีสภาพป่าที่ร่มรื่น เป็นป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งค่ะ สวยงามมาก ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ ถ้าได้มาหนองบัวลำภูต้องลองมาที่นี่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทริปของเราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ พวกเราก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ก็ผ่านช่วงเวลาที่ โหดแล้วก็ลำบากลำบนสนุกสนานร่วมกันมาตลอดทั้งทริปเลยนะคะ ก็ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ขอให้เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน มันก็เป็นทริปที่แสนพิเศษค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนกับภาพพระอาทิตย์ตกดินที่วนอุทยานบัวบานค่ะ บ๊ายบาย
ขณะนี้กินนารีกำลังถอดถอดถอดหางกำลังจะเล่นน้ำนะครับ
เอ้าเฮ้เอ้าเฮ้เอ้าเฮ้เฮ้โต ตัวใหญ่เจอด้วยไอ้เจอด้วยไอ้ตาลาลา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 
เฮ็ดนั่นน่ะ
หิวข้าวหนักมาก
แบบรวมมากกินน้ำกันแล้ว หิวร้ายใหญ่ ทั่วมากแบบมือเราเขากับว่ากินเนี่ยกินข้าวเนี่ย
บอกอาจารย์น่าจะได้เกรดเอป่ะ
อาจารย์ครับให้เอเด้อ นี่ทั่วมากแบบมือเรามันจะได้กินเขาแล้วเขาให้กินเขาซะมีละ
ในสิ่งนั้น ในความรัก